สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Variety เปิดมิติใหม่รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวคุณ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยเป็นอะไรที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆเลย ยิ่งเป็นการติดเชื้อด้วยแล้ว ยากที่จะควบคุมจริงๆนะคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันในเรื่องโรคทางเดินหายใจแบบติดเชื้อ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุมลชาติดวงบุปผาค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีกันนะคะ ส่วนทางด้านของน้องแอมจะพาไปดูเหล่าพี่ๆพยาบาลค่ะ ที่เขาช่วยจัดการดูแลผู้ป่วยค่ะว่าเขามีขบวนการจัดสรรการดูแลผู้ป่วยอย่างไรกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์รอเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์กันก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุมลชาติ ดวงบุปผา สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วนะคะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจแบบติดเชื้อกันบ้างดีกว่านะคะอยากทราบว่าจริงๆแล้วมีโรคอะไรหลักๆที่คนเป็นกันเยอะๆแล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ อืม โรคระบบทางเดินหายใจติดเชื้อ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้จักดีแน่นอนเลย โรคแรกก็คือโควิด สิบเก้า
จริงค่ะ เป็นโรค
ค่ะ โรคติดเชื้อ
เจ้ากรรมนายเวรมาสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรคอื่นๆ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีเช่นเดียวกัน
<laughs> ค่ะ
อย่างเช่นโรคหวัด
อืม
เอ่อ โรคไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ค่ะ โรคซาร์ โรคเมอร์ส แต่ว่ามันหลายปีมาแล้ว ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้มีการระบาด แต่กลายเป็นโควิดแทนนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นโรคที่คนรู้จักกันดี
อืม
อันนี้เป็นลักษณะของการติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อไวรัสซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังมีโรคติดเชื้อที่ติดเชื้อจากเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งโรคอันนี้ก็มักจะเจอกันอย่างเช่นในคนที่เป็นโรคติดเชื้อที่เป็นใช้คำว่านิวโมเนีย ไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าเคยได้ยินไหม
ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะอาจารย์
นิวโมเนียบางทีก็เรียกว่าโรคปอดบวม
อ๋อ ปอดบว
<laughs> ปอดบวมโรคปอดติดเชื้อ
ม ค่ะ
แต่ว่าปอดบวมหรือปอดติดเชื้อเนี่ยที่เรามักเจอคือเจอจากเชื้อแบคทีเรีย แต่จริงๆแล้วโรคนี้ติดจากเชื้อไวรัสก็ได้
อ่
อย่างเช่นเรื่องของโรคโควิดที่เป็นเชื้อไวรัสถ้ามันลงไปสู่ปอดมันก็ทำให้เป็นปอดบวมและถ้าเป็นมากๆมันก็จะกลายเป็นโรคที่เขาใช้คำว่าโรค
ค่ะ อา อืม
เอ อาร์ ดี เอส อ่าก็คือเป็นโรคที่ติดเชื้ออย่างรุนแรงว่างั้นดีกว่านะคะที่คนต้องใส่ท่อใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ต้องมีการช่วยโดยการบางทีเขาใช้คำ
คือ <laughs> อ๋อ ให้ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ออกซิเจนแบบ สูงนะคะแล้วก็ต้องจัดท่าที่นอนคว่ำเคยได้ยินไหม
อืม อ๋อเคยได้ยิน
ท่า prone position ประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็คือภาวะที่เราส่วนใหญ่จะได้ยินคำว่าลงปอด
ใช
อ่าเชื้อลงปอดอืม
่ ลงปอดแต่ว่ามันก็มีระดับความรุนแรงอย่างเช่นถ้าปอดติดเชื้อที่เรียกว่า pneumonia
ค่ะ
หรือปอดบวมมันก็ยังพอโอเคแต่ถ้ามันกลายเป็น เอ อาร์ ดี เอส
อืม
นะคะคือมันเป็นโรคที่มันทำให้พร่องออกซิเจนมากๆต้องมีวิธีการรักษาอย่างหลายขั้นตอนซับซ้อนนะคะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อที่เคยได้ยินไหมคะว่า
อืม ค่ะ
ที บี
ที บี หนูรู้จักแต่ว่ามันย่อมาจากคำว่า
วัณโรคปอด
throwback ค่ะ
โอ้
ในอินเทอร์เน็ต <laughs> แต่อันนี้ก็คือเป็นโรควัณโรคเหรอคะที
ไม่ใช่ ใช่ค่ะวัณโรคปอดนะคะอันนี้ก็เป็นโรคติดเชื้อจากเชื้อแบคทีเรียซึ่ง
บี อ่า อืม
อันนี้มีชื่อเฉพาะ tuberculin เป็นชื่อเชื้อนะคะเชื้อที
ค่ะ อืม
บี เอาพูดง่ายๆก็จะได้เข้าใจกันนะคะอันนี้เป็นโรคติดเชื้อจากเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อืม
ทีนี้ในการติดเชื้อทางเดินหายใจอันนี้เราก็ต้องขอให้เข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจก่อน
ค่ะ
ว่าเรามีทางเดินหายใจส่วนบนทางเดินหายใจส่วนล่าง
ซึ่งส่วนบนจะประกอบไปด้วย
อ่าเริ่มตั้งแต่จมูกไปถึงกล่องเสียงนะคะอันนี้เป็นเรียกว่าส่วนบนแล้วก็ใต้กล่องเสียงลงมาจนถึงปอดเราเรียกว่าทางเดินหายใจส่วนล่าง
ค่ะ อันนี้คือส่วนบน อืม อ่า
ซึ่งวัณโรคปอดกับโรคติดเชื้อที่ปอดมันก็เป็นที่ตัวปอดก็ถือว่าติดเชื้อที่ทางเดินหายใจส่วนล่างนั่นเองนะคะ
ส่วนล่าง อืมอืม
เมื่อกี้ก็พูดถึงไปแล้วว่ามีโรคอะไรบ้างที่เกิดจากโรคติดเชื้อค่ะก็จะมีทั้งเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อืม อืม
นั่นเองค่ะ
ค่ะถามนิดนึงค่ะไวรัสหรือแบคทีเรียจริงๆแล้วอะไรมันน่ากลัวกว่ากันคะ
มันก็น่ากลัวกันคนละแบบนะ
อืม
<laughs> อย่างเช่นเชื้อไวรัสถ้าหมายความว่าติดเป็นโรคไข้หวัดธรรมดา
อืม
มันก็ยังดูไม่น่ากลัวเนาะแต่ถ้าโคโรนาไวรัสโควิด
ค่ะ อา
สิบเก้า ที่เราเห็นเนี่ยซึ่งมันมีสามารถที่จะแปลงพันธุ์หมายความว่า
ค่ะ อืม
มันมีการตัดต่อพันธุกรรมอะไรของเขาอย่างนั้นซึ่งมันทำให้เกิดหลายสายพันธุ์และพอมันลงปอดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรุนแรงมากเลยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าไปเจอเชื้ออะไรใช่ค่ะ
ม แล้วแต่ว่าเราไปเจอเชื้ออะไรความรุนแรงแค่ไหนอืมแล้วเราเคยได้ยินคำว่าโรคเขตร้อนอันนี้คือโรคอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ โรคเขตร้อนอาจจะหมายถึงโรคที่ติดเชื้อในเฉพาะเขตร้อนหมายความโรคเขตร้อนก็คืออย่างประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น
อา แบ่งตามภูมิภาคต่างๆอืม
ใช่ค่ะโรคเขตร้อนก็หมายประมาณนี้ก็คือเชื้อที่เกิดในภูมิภาคเขตร้อนก็ไม่เหมือนกับพวกเขตหนาวนั่นเองนั่นค่ะอันนี้เขาเลยใช้คำนี้มา
อืม อื ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะสังเกตอาการตัวเองยังไงได้บ้างคะว่าตอนนี้เรากำลังติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่วนใหญ่มันจะแสดงอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อาการส่วนใหญ่ของการติดเชื้อทางเดินหายใจที่เราเด่นๆเลย เมื่อไหร่ที่ติดเชื้อแสดงว่ามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
มักจะมีไข้ โดย โดยหมายถึงอาการเด่นๆนะคะ
อ่า ค่ะ
มีไข้
เจ็บคอ
เจ็บคอ
อ่า
มีน้ำมูก ไอ
อืม
บางคนก็เชื้อไวรัสมันก็ทำให้ตาแดง บางคนก็ท้องเสีย อันนี้หมายถึงส่วนใหญ่ที่เป็นกับเชื้อไวรัส
อืม โอ้หนูอยากทราบมากเลยอะว่าทำไมถึงก็สามารถส่งผลกระทบต่อท้องเสียได้อะ
ไวรัสก็มีพวก toxin
อ่า
เขาก็มีหมายความว่ามีพิษมีเชื้อของเขา
ค่ะ
ซึ่งมันก็ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
แต่ถึงแม้จะมีผลต่อระบบทางเดินอาหาร แต่ว่าอาการแสดงส่วนใหญ่เนื่องจากว่ามันติดเชื้ออยู่ที่ระบบทางเดินหายใจ อาการแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของทางเดินหายใจร่วมด้วยนั่นเองค่ะ
อืม
มันก็เกิดได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คืออาการแสดงใหญ่ๆที่มักจะเกิดขึ้น อาจจะมีอย่างอื่นได้นะ บางคนก็อาจจะมีลักษณะว่า
ค่ะ
มีอาการอย่างเช่นเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน
อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่
และนี่คือโรคต่างๆนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแบบติดเชื้อนะคะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่กับเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะช่วงหน้าค่ะน้องแอมเขาจะพาพวกเราไปติดตามพี่ๆพยาบาลที่เขารับหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจแบบติดเชื้อกันพี่ๆเขาจะต้องทำอะไรบ้างมีหน้าที่มีขั้นตอนอย่างไรบ้างติดตามน้องแอมไปเลยค่ะ
อืมค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแอมอยู่กันที่หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงซึ่งวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาดูการทำงานของคุณพี่พยาบาลกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้แอมอยู่กับคุณพี่อะไรเอ่ย
ธนิยาค่ะ
ธนิยานะคะ ซึ่งวันนี้แอมจะได้มาดูวิธีการหรือว่าการแนะนำแล้วกันเนาะว่าในการคัดกรองต่างๆ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ บุกถึงที่เลยขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะอยากถามพี่ธนิยานิดนึงว่าเราจะมีการคัดกรองเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยยังไงคะในการแบ่ง
หลักๆเลยคือตอนสถานที่ที่คนไข้มาก่อน
ค่ะ
ค่ะ โดยหลักคนไข้จะมาพบแพทย์เนี่ยก็จะมาพบที่หน่วยตรวจโรคผู้ป่วยนอกหรือฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในในสถานที่ในจุดๆนั้นก็จะมีคัดกรองคนไข้เบื้องต้นก่อน คัดกรองจากอาการค่ะ
อืม
คัดกรองจากเอ่อกลุ่มลักษณะอาการที่คนไข้เป็น แล้วก็จากการตรวจเบื้องต้นเช่น
อืม
เอ่อ ตรวจผลตรวจเอ็กซเรย์ปอดค่ะ
ค่ะ
หรือผลตรวจเลือดตรวจเสมหะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อดูว่ามีการติดเชื้ออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โหแล้วเท่าที่แอมสัมผัสเมื่อกี้น้ำเดินมาก่อนจะมาเจอพี่นายาเนี่ยคือวันนี้คนไข้เยอะ
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงอะค่ะ เราดูแลคนไข้กลุ่มโรคทางอายุรศาสตร์อะค่ะแล้วก็ในระดับของ
อือหือ
เอ่อ รามาธิบดีคือดูแลคนไข้ในระดับตติยภูมิอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีความซับซ้อน
อืม
ค่อนข้างจะต้องปฏิบัติงานกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นระยะอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เราจะมีการแบ่งเขาเรียกว่าผู้ป่วยรุนแรงยังไงบ้างไหมคะพี่ธัญญา
ค่ะอย่างหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงเรา เราดูแลกลุ่มผู้ ผู้ป่วยทั่วไป
อืม
ที่ไม่ใช่ระยะวิกฤต
ค่ะ
เมื่อคนไข้เราจะมีการประเมินผู้ป่วยอะค่ะตลอด
อืม
ถ้าคนไข้มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตอะค่ะ เราก็จะย้ายคนไข้ไปหอผู้ป่วยวิกฤต
อ๋อ
ค่ะ แต่ก่อนจะย้ายเราก็จะมีการรักษาเบื้องต้นก่อน เพื่อให้คนไข้ปลอดภัยค่ะ
อืม แล้วการรักษาจะต้องมีการใช้ยาแบ่งประเภทอะไรยังไงบ้างคะ
กลุ่มผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในระยะแพร่กระจายเชื้อ เราจะแยกคนไข้ก่อนค่ะแยกคนไข้เข้า
อืม
เอ่อ ห้อง เขาเรียกห้องความดันลบอะค่ะ เพราะว่าในกลุ่มติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจที่ระยะแพร่กระจายเชื้อ
ค่ะ
อาจจะติดเชื้อติดต่อกันทางเดินหายใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แยกเข้าห้องก่อน
อืม
แล้วก็จะมีการให้ยา ถ้าอย่างทั่วๆไปที่เราเห็นนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยวัณโรคอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องให้ยาอย่างน้อย สอง อาทิตย์ก่อน เราถึงจะให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ เพราะว่าหลังจากคนไข้ได้รับยา สอง อาทิตย์แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะพ้นระยะแพร่กระจายเชื้อ
อย่างนี้แสดงว่าการที่เรารับมาก็ต้องมีการคัดกรอง
ใช่ค่ะ
มีการแบ่งแต่ละระดับแต่ละประเภทในการดูแลรักษารวมถึงการให้ยาด้วยทั้งนี้ทั้ง่นั้นถ้าอยู่ในขั้นวิกฤตก่อนที่เราจะส่งไปเราก็จะมีการรักษาดูแลกันก่อน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
โอ้โหฟังนะคะเนื้องานของพี่ๆพยาบาลแล้วก็ดูจากบรรยากาศด้านหลังนะคุณผู้ชมเอาจริงแอมเข้ามาวันนี้เกรงใจมากแต่ดีใจมากที่แบบได้มาดูบรรยากาศอย่างเงี้ยในฐานะพี่พยาบาลเรามีการดูแลเตรียมตัวตัวเองยังไงเพราะต้องบอกนะคะว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเชื้อโรคเนาะเราดูแลเตรียมตัวแต่งตัวโปรเทคยังเห็นมีการใส่สวมชุดด้วย
ได้ค่ะยินดีค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เนื่อง เนื่องจากว่าตอนนี้เราอย่างที่เราทราบกันอยู่อะค่ะ เรามีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะสิบเก้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้การปฏิบัติงานของเราก็เลยต้อง เอ่อ ป้องกันทั้งตัวเราเองด้วย และป้องกันทั้งคนไข้ด้วยอะค่ะ
อืม
อย่างชุด ชุดปฏิบัติการ แต่เดิมเราจะใส่ชุดขาวแบบนี้ค่ะแต่เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันมีการติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เพื่อความคล่องตัวหนึ่ง แล้วก็ ไม่นำเชื้อออกไปสู่ภายนอกค่ะ เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนชุดปฏิบัติงาน
อืม
เป็นชุดที่ เอ่อ มาเปลี่ยนที่ตึก
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่กลับบ้านก็ต้องอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าดูแลผู้ป่วยเราก็ต้องมีการป้องกันตัวเอง
อืม
เนื่องจากสถานการณ์โควิดอะค่ะเราก็เลยปรับเปลี่ยนเรื่องการใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง
อืม อือฮึ
แต่เดิมคนไข้วัณโรคที่อยู่ในห้องแยกอะสำคัญคือเขาติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ อืม
เราก็จะใส่หน้ากาก เป็นแมส เอ็น เก้าห้า ที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะ
อา ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ แอมได้มาสัมผัสบรรยากาศที่หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงตื่นเต้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆมากๆ เพราะว่าพี่ๆเองก็เป็นเหมือนคนดูแลผู้ป่วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆในแต่ละวันเยอะมาก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ธนิยามากๆเลย ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ ไม่กวนพี่เขาแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาได้ไปทำงานต่อ เพราะคนไข้เยอะมากๆ เมื่อกี้เดินกันไปเดินกันมา ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่ง ส่งที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวดึงประตูให้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห ต้องขอบคุณน้องแอมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องขอบคุณเหล่าพี่ๆพยาบาลด้วยนะคะ ที่ทำหน้าที่กันแบบแข่งขันมากๆคือผู้ป่วยในแต่ละคนนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าไปโรงพยาบาลรามาธิบดีของเรารับรองว่าได้รับการดูแลอย่างดีมากๆแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อเลยดีกว่า เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดเชื้อไปแล้ว
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยแน่นอนผู้ติดเชื้อก็ต้องมีคนคอยดูแล
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าปกติแล้วถ้าเป็นผู้ที่ต้องคอยดูแลคอยรักษาที่ไม่ใช่พยาบาลอาจจะดูแลกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยวิธีการปฏิบัติตัวของผู้ที่ใกล้ชิดควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ การติดเชื้อน่ะ มันก็มีทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้
ใช
ใช่ เพ่ราะฉะนั้นผู้ดูแลที่สำคัญเลย
ค่ะ
อันแรกเลยนะคะ ใส่หน้ากาก
อื
อ่า เหมือนกับที่ปัจจุบันเราก็รู้กันอยู่กัน
ม ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้สามปีที่แล้วอ่ะพวกเราแทบจะไม่รู้จักการใส่หน้ากากคือน้อยมากๆส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช้อยู่แล้ว
เรื่องของการใส่หน้ากากก็กลายเป็นแบบอวัยวะที่สามสิบสามของเราไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการใส่หน้ากากน่ะ นอกจากว่าเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เรารับเชื้อจากคนนั้นแล้ว มันก็ยังเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เราแพร่กระจายเชื้อด้วย
ค่ะ
นอกจากใส่หน้ากากแล้วก็ต้องล้างมือ
ค่ะ
นะคะล้างมือทั้งก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วย
อืม
อันนี้จริงเป็นหลักการที่ใช้ในโรงพยาบาลอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น ส่วนเรื่องของการเว้นระยะห่าง นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมี เอ่อหมายความว่าละอองฝอยของเขาออกมา
ไอจามหรือ อืม
คำว่าเว้นระยะห่างเนี่ยมันก็อาจจะใช้ในกรณีพวกเราทั่วๆไปเนาะที่พบปะกัน
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นผู้ดูแลเนี่ย คำว่าเว้นระยะห่างของเขาบาง บางครั้งมันทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องเข้าไปดูแลยังไงก็ต้องล้างมือแต่เมื่อไหร่ที่
อืม
เอ่อ หมายความว่าล้างมือแล้ว แล้วเราจำเป็นจะต้องดูแลเขาอีกเนี่ย ในพื้นที่ตรงนั้นจริงเราอาจจะต้องมีการแบ่งพื้นที่ในการดูแลด้วยนะคะ
อา
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งจำเป็น
ค่ะ
ก็อย่างที่เราเห็นง่ายๆในยุคโควิดนั่นเอง
อืมอืม
โดยทั่วไปอย่างเช่นจานชามเนี่ย เราก็ต้องแยกใช้ด้วย ก็ทำความสะอาดกันได้เหมือนตามปกติ
อา ค่ะ
เสื้อผ้าก็ทำความสะอาด ซึ่งปัจจุบันก็จะมีรายการอย่างเช่นจะใช้อะไรอย่างเช่นเป็นอุปกรณ์พวกซักผ้าขาวอะไรพวกนี้ก็ฆ่าเชื้อได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
หรือจะใช้พวกน้ำร้อนก็ได้
อืม แต่เราสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะสังเกตตัวเองด้วยนะคะอาจารย์คือตั้งแต่เราใส่หน้ากากกันมาสองปีอะก็คือเราไม่ค่อยป่วยนะ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
เพราะมัน
เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยได้รับเชื้ออะไรจากที่ไหนอันนี้เกี่ยวไหมคะ
ค่ะ เกี่ยวค่ะ เพราะตัวเองก็โอ้ ก็รู้สึกว่าดีนะที่มีมาตรการ
อืม อืม
ให้เราใส่หน้ากาก หนึ่งคนที่เป็นโรคเขาก็ไม่แพร่กระจายเชื้อให้เรา เพราะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็น
ค่ะ อืม
แต่ตัวเราใส่ตลอดคนอื่นก็ใส่ มันก็เลยทั้งป้องกันไม่ให้คนอื่นมาให้เรา
อืม
แล้วคนนั้นก็ไม่แพร่กระจายเชื้อให้คนอื่น อันนี้เป็นข้อจริงเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
อืม อื ม
อืม
อะถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงภาวะแทรกซ้อนของโรคระบบทางเดินหายใจแบบติดเชื้อกันบ้างดีกว่าค่ะส่วนใหญ่แล้วจะมีภาวะไหนที่สามารถแทรกซ้อนจนนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จากที่เมื่อกี้พูดเรื่องของทางเดินหายใจส่วนบนส่วนล่าง
อืม ค่ะ
ถ้าเราติดเชื้อที่ทางเดินหายใจส่วนบน แต่ว่าเราไม่ได้รับการรักษาหรือรักษาแล้วมันไม่หายจนเชื้อมันแพร่กระจายไปจน
อืม ลงปอด
ส่วนล่างก็คือลงปอด
อืม
มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สของร่างกายเนี่ยลดลง แล้วก็ถ้ารุนแรงเราก็จะเห็นได้ก็คือหายใจหอบเหนื่อยมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายมันทำให้เกิดภาวะการหายใจล้มเหลว
อา
ที่หายใจไม่ไหว เคยเห็นไหมคะว่าคนไข้ต้องใส่ท่อหรือใช้เครื่องช่วยหายใจประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เพราะว่าเขาหายใจไม่ไหว ต้องมีการช่วย
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง
อืมถึงชีวิตได้เหมือนกัน
นะคะ ใช่ค่ะ ถ้าให้การช่วยเหลือไม่ทันหรือการติดเชื้อนั้นมันรุนแรงมาก
อืม
จนหมายความว่าหมอไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ ก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน
อืม อื มเพราะฉะนั้นนะคะอย่าให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นเลยมีวิธีการในการป้องกันตัวเองยังไงบ้างหรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อก่อนเลยนะคะใส่หน้ากาก
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็พูดกันบ่อยแล้วเนาะ
<laughs>
ใส่หน้ากากเป็นวิธี
ค่ะ
การที่มันสามารถทำได้ทุกคนแล้วตอนนี้
เหมือน effective มากที่สุดเนาะค่ะ
ใช่ค่ะใส่หน้ากากป้องกันไม่ให้รับเชื้อจากที่อื่นและถ้าเราติดเชื้อก็ไม่แพร่กระจายเชื้อ่ให้คนอื่นล้างมือเพราะว่าการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจมาจากน้ำมูกน้ำลายเสมหะที่มันฟุ้งกระจายอย่างเราพูดพูดกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็อาจจะฟุ้งกระจาย
เราก็ไม่แพร อืม มันก็แบบกระจายไปไกลมากแล้วอืม
และถ้ากระจายเป็นละอองฝอยมากๆก็กระจายให้กับคนที่อยู่ตรงข้ามเราก็สูดเข้าไป
อา ค่ะ
นอกจากนี้มันอาจจะตกเป็นละอองเล็กๆอยู่ตามพื้นที่นะคะเราก็ไปจับต้องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องเกิดการล้างมือทุกๆครั้งนั่นเองนะคะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การเว้นระยะห่างก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันทีนี้คำว่าเว้นระยะห่างก็เราได้ยินกันตอนที่เกิดโควิดเนี่ยแหละ
อืม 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 ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่หมายความว่าเมื่อไหร่ที่มีการติดเชื้อที่เราบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งอ่ะกรณีถ้าสมมุติในสมัยก่อน
อืม อืม ค่ะ
เขาก็ไม่อยากให้เราไปในพื้นที่ที่คนแออัด
อาใช่
ใช่
เราจะเหมือนตอนเด็กๆก็เคยเรียนมาแล้วก็พูดว่าอาถ้าสมมุติว่าเราป่วยเราควรที่จะอยู่บ้านหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่แออัดคำนี้เลยตอนเด็กๆเคยเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะไม่เพราะมันเป็นแหล่งชุมชนที่เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วมันก็มันฟุ้งกระจายมันเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีแต่เชื้อแล้วเราก็ไม่ทราบอันนี้ก็ส่วนหนึ่งใช่ค่ะแต่กรณีอยู่บ้านนะเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่อง
อืม อืม เราก็มองไม่เห็นด้วยอืม
ที บี นะคะเชื้อ
ค่ะ
ที บี ก็อยู่ในบ้านได้เพราะว่ามันก็อยู่ในบ้านแล้วมันไม่ได้รับการจัดการให้เชื้อมันตายหรือไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อ
อา แล้วเชื้อ ตัวตัวนี้มันตายยากด้วยถูกไหมคะ
ตายยากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะป้องกันนอกจากสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้แล้ว
อืม
บ้านก็ควรจะเป็นบ้านที่มีการระบายอากาศที่ดี
อา
แดดส่องถึงอันนี้ก็คือป้องกันเรื่องของการติดเชื้อวัณโรคซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า
เราไม่มองมองไม่เห็นน่ะอืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันรูปแบบหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแลที่ตัวเราด้วยดูแลคนรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รักษาเว้นระยะห่าง แล้วก็รวมถึงเรื่องของการใส่หน้ากากเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าหลังจากนี้อาจจะมีมาตรการอะไรต่างๆที่สามารถแบบถอดหน้ากากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามเรานะ การที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัดก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอเสนอว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากก็คือการฉีดวัคซีน
อืม
ป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าวัคซีนตอนนี้ก็มีวัคซีนป้องกันเรื่องของไข้หวัดใหญ่
ค่ะ อืม
วัคซีนเกิดปอดติดเชื้อก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัคซีนโควิด
อา
วัคซีน บี ซี จี ที่ป้องกันเรื่องของวัณโรคปอดก็มีเช่นเดียวกันเพราะงั้นก็ควรจะฉีดวัคซีนตามฤดูกาลหรือตามวัยอย่างเช่นเด็กเนี่ยก็ต้องฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ อืม อืมๆเด็ก
บี ซี จี กลุ่มวัยที่ควรจะฉีดวัคซีนมากๆก็คือเริ่มตั้งแต่เด็ก
ๆอืม
และผู้สูงอายุและผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังเพราะพวกนี้จะทำให้ความรุนแรง
ค่ะ อืม
ของการติดเนี่ยมันลดลงนะคะ
ค่ะโอ้โห
อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น
วันนี้เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนทุกกระบวนการเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจแบบติดเชื้อเช่นเดียวกัน เราจะทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าล้างมือทานอาหารร้อนๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงการเว้นระยะห่างและที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตัวเองให้ดีนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่มาให้ข้อมูลแก่เราแบบครบถ้วนขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเรากับ Rama Variety ได้นะคะ ทางช่อง True Vision สี่สิบสอง แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วทั้งดาวแล้วก็อาจารย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ